สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับข่าวความช่วยเหลือจากภาครัฐ หรือนโยบายภาครัฐนะคะ ช่องของเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวทุกเรื่องราว ที่คาดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนนะคะ ในช่วงนี้ก็หนีไม่พ้นนะคะ ในเรื่องของการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ เพราะว่าเกษตรกรทุกท่านนะคะ ต่างก็ตั้งตารอคอยนะคะ ว่าเมื่อไหร่เงินเกี่ยวกับการประกันรายได้ข้าว แล้วก็พืชผลทางการเกษตรทั้ง 5 ชนิดจะเข้าบัญชีนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีนะคะ ว่าการโอนเงินรอบที่ 2 จากธกส.นะคะ ได้โอนเงินเข้าบัญชีให้กับเกษตรกรแล้ว รายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรติดตามรับชมเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณภาพข่าวนะคะ จาก Money Guru นะคะ ได้พาดหัวข้อข่าวไว้ว่า เช็คด่วนวันนี้เกษตรกรรับเงินประกันรายได้ข้าวรอบ 2 จากธกส.เงินเข้าบัญชีกว่า 6.36 แสนคน ต้องขออนุญาตแจ้งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทราบนะคะ ว่าการได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาหรือว่าเงินประกันรายได้ข้าวจากธกส.นะคะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร แล้วก็มีการแจ้งพื้นที่ในการเพาะปลูกรวมไปถึงกำหนดวันเวลานะคะ ที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือในส่วนของประกันรายได้ข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งไว้ว่าเกษตรกรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็ไม่มีสิทธิ์นะคะ เพราะว่าทางภาครัฐก็ไม่มีข้อมูลในการที่จะจ่ายเงินเยียวยาในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่ติดตามข่าวสารก็คงจะได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องครบถ้วนกันทุกคนนะคะ รอบที่1นะคะ เกษตรกรส่วนที่ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน แล้วก็กำหนดการเก็บเกี่ยวก่อนหน้านี้นะคะ เงินเข้าบัญชีไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2562 นะคะ ก็เป็นการโอนเงินรอบที่ 2 ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว บางท่านสงสัยว่ารอบที่ 1 ได้เงินแล้ว รอบที่ 2 จะได้อีกหรือเปล่า ไม่ได้นะคะ เกษตรกร 1 ท่าน 1 สิทธิ์นะคะ ได้รับแค่รอบเดียว แต่ที่เราเรียกว่าเป็นรอบเป็นรอบ เพราะว่าการเก็บเกี่ยวข้าวของแต่ละท่านไม่พร้อมกัน ก็เลยมีการโอนเงินให้เป็นรอบนั่นเองค่ะ และล่าสุดวันนี้เองนะคะ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 นายกษาปเงินรวงนะคะ ท่านเป็นรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือที่เรียกว่าธกส.สำนักงานใหญ่นะคะ ท่านก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ทางธกส.นะคะ ได้ทำการโอนเงินชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในงวดที่ 1 ไปแล้วนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินในงวดที่ 2 นี้นะคะกำหนดการจ่ายเงินเดิมจริงๆต้องจ่ายให้ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะคะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ราคาข้าวเปลือกแต่ละชนิดในปีนี้ลดต่ำกว่าปีที่ผ่านมาค่อนข้างมากก็คือข้าวราคาถูกนั่นเองนะคะส่งผลให้เงินชดเชยส่วนต่างที่ครม.อนุมัติไว้ก่อนหน้านี้นะคะไม่เพียงพอสำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกรในงวดที่2ได้ทั้งหมดนะคะก็เลยมีการยืดระยะเวลาตั้งแต่วันที่19ออกมานะคะวันนี้นะคะวันที่25พฤศจิกายนนะคะก็เลยมีการกำหนดว่าต้องจ่ายให้ครบในงวดที่2นะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรนะคะซึ่งทางธกส.ก็ได้มีมติแล้วก็หารือกับกรมการค้าภายในนะคะแล้วก็มีการ ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับและก็ดูแลกำหนดราคากลางอ้างอิงข้าวตั้งแต่วันที่23ที่ผ่านมานะคะได้มีมติให้ธกส.จ่ายเงินชดเชยส่วนต่างงวดที่2ให้กับเกษตรกรตามวันเวลาเก็บเกี่ยวที่ระบุไว้ในการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรที่ขึ้นไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะว่าจะมีการเก็บเกี่ยวข้าวตั้งแต่วันที่9ถึง14พฤศจิกายน 2563 เกษตรกรกลุ่มนี้นะคะจะเป็นเกษตรกรกลุ่มที่2นะคะที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะในส่วนของเงินประกันรายได้ข้าวนะคะซึ่งนะคะกำหนดการจ่ายเงินก็คือวันนี้นะคะวันที่25พฤศจิกายน 2563 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่แจ้งวันเวลาเก็บเกี่ยวข้าวไว้ในช่วงวันที่9ถึง14พฤศจิกายน 2563 นะคะท่านก็อย่าลืมตรวจเช็คเงินในบัญชีของท่านนะคะว่าทางธกส.ได้โอนเงินให้ท่านครบถ้วนถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ สำหรับเกษตรกรที่ระบุวันเวลาเก็บเกี่ยวข้าวนะคะในช่วงระหว่างวันที่15พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไปนะคะจะเป็นเกษตรกรกลุ่มที่มีสิทธิ์รับเงินชดเชยส่วนต่างข้าวเป็นงวดที่3นะคะซึ่งขณะนี้คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะปีการผลิต 63/64 ก็ได้ประกาศราคากลางแล้วนะคะณวันที่23พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะคะและก็มีการกำหนดชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวไปแล้วนะคะก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 3,059 บาทนะคะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,281 บาทข้าวเปลือกเจ้าตันละ 1,036 บาทข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,055 บาทข้าวเปลือกเหนียวตันละ 996 บาทนะคะซึ่งก็จะมีเกษตรกรจำนวน 1,497,500 กว่ารายนะคะที่จะได้รับสิทธิ์ชดเชย นะคะในส่วนของเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่3นี้นะคะซึ่งจะมีการโอนเงินในลำดับต่อไปนะคะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมว่าทางธกส.สำนักงานใหญ่โอนเงินรอบที่3ให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะในวันที่เท่าไหร่แล้วก็จะรีบรายงานข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้องทราบในทันทีค่ะ สำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะคะ ในช่วงวันเวลาที่กำหนดที่มีสิทธิ์รับเงินในการชดเชยรอบที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าเงินเข้าบัญชีแล้วก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านที่ ไม่ได้เงินนะคะ และก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินในรอบที่2 แต่เงินยังไม่เข้าบัญชีนะคะ ท่านก็อย่าลืมติดต่อไปยังธกส.สำนักงานย่อยใกล้บ้านของท่านนะคะ เพราะว่าข้อมูลของท่านติดขัดตกหล่นตรงไหน เจ้าหน้าที่จะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนกับท่านนะคะ ย้ำนิดนึงนะคะว่าอย่าโพสต์ถามหรือว่าให้ข้อมูลกับบุคคลที่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้นนะคะ ที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับท่านได้ เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะคลำทางหรือว่าเดาทางได้ว่าท่านอาจจะติดขัดตรงนั้นตรงนี้นะคะ แม้กระทั่งตัวดิฉันเองนะคะ ไม่ได้ทำงานในส่วนของธกส.ก็ไม่สามารถตอบคำถามที่ถูกต้องชัดเจนเป็นรายบุคคลได้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ บุญรักษาภาคคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ